หลังจากที่ทางประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวว่ากองทัพยูเครนสามารถกระชับพื้นที่กลับคืนจากกองทัพรัสเซียได้แล้วประมาณ 6,000 ตารางกิโลเมตร นับตั้งแต่สงครามปะทุเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเรียกร้องขอความสนับสนุนด้านอาวุธเพิ่มเติมจากสหรัฐและกลุ่มประเทศตะวันตก แม้ยังถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับอาณาเขตของยูเครนทั้งประเทศประมาณ 600,000 ตารางกิโลเมตร แต่ผู้นำยูเครนมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนื่องจากกองทัพรัสเซียถอยร่นมากขึ้นออกจากเมืองคาคีฟ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ และพื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดสำนักข่าวสปุตนิกและรัสเซียทูเดย์รายงานว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวว่า ประเทศกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากตะวันตก และเราได้ดำเนินมาตรการปกป้องเศรษฐกิจในทันทีกลยุทธ์สายฟ้าแลบของตะวันตกล้มเหลวในการทำงาน ปูตินกล่าวย้ำว่าเราเห็นว่าการกระทำของผู้ไม่หวังดีนั้น ส่วนใหญ่คาดเดาไม่ได้และหุนหันพลันแล่นในหลายประการ ชัดเจนว่าไม่เป็นมืออาชีพ ซึ่งหมายความว่าเราต้องทำงานให้สอดคล้องกับตรรกะของเรา รักษาความคิดริเริ่ม และไม่เพียงตอบสนองต่อขั้นตอนที่ไม่เป็นมิตรเท่านั้น แต่ยังต้องแก้ไขอุปสรรคงานของเราในด้านเศรษฐกิจ ขอบเขตทางสังคม และโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องด้วย ประธานาธิบดีรัสเซียยังกล่าวอีกว่าการนำมาตรการต่อต้านวิกฤตในวงกว้างมาใช้อย่างรวดเร็ว ตลอดจนเสถียรภาพและความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจรัสเซีย เมื่อเผชิญกับความท้าทายจากภายนอก ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากนโยบายเศรษฐกิจมหภาคที่รับผิดชอบของเราในปีก่อนหน้า นั่นเป็นสาเหตุที่สถานะของรัสเซียด้านงบประมาณตอนนี้ดีกว่าในประเทศ G20 ส่วนใหญ่ และประเทศเพื่อนบ้านของเราในประเทศบริกส์อย่างมีนัยยะสำคัญ เขาได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่ากระบวนการลดค่าเงินดอลลาร์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประธานาธิบดีปูตินเน้นย้ำว่ารัสเซียจะไม่ถูกแยกออกจากส่วนอื่นๆของโลกโดยการคว่ำบาตร แต่กลับส่งผลย้อนกลับต่อสหรัฐและพันธมิตรซะเอง มาวันนี้พันธมิตรของรัสเซียจำนวนมากขึ้น เริ่มใช้สกุลเงินประจำชาติของตนเองเพื่อทำธุรกรรมกับคู่ค้าต่างประเทศแทนดอลลาร์สหรัฐแล้ว และจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นในด้านยุทธภูมิการรบในยูเครน ปูตินรับฟังโดยตรงประหนึ่งผู้บัญชาการสูงสุดเพื่อรับประกันชัยชนะด้วยพิชัยสงครามที่ยืดหยุ่น ด้านดมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลินระบุว่าประธานาธิบดีปูตินได้รับการอัปเดตเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกองทัพตลอดเวลา รับรู้และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่สำคัญ โฆษกกล่าวกับสื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและปฏิบัติการทั้งหมดของกองทัพในสมรภูมิยูเครน ถูกรายงานไปยังผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประธานาธิบดีปูติน ซึ่งสามารถติดต่อกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเซอร์เกย์ ชอยกู และผู้บัญชาการกองทัพรัสเซียทุกคนได้ตลอด 24 ชั่วโมงหลังจากที่กองกำลังยูเครนบุกโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในภูมิภาคคาคอฟ กระทรวงกลาโหมระบุว่า จำเป็นต้องจัดสรรกำลังใหม่ ขณะเดียวกันโพสต์ในโซเชียลมีเดียของอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย ดมิทรี เมดเวเดฟ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย เสนอแนะว่ามอสโกอาจต้องเพิ่มกำลังทหารหลักในสงครามยูเครน เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับการสนับสนุนเพิ่มจากสหรัฐและนาโต